ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับผม ยามเช้าๆ สดชื่นเสมอครับ เอา เรามาดู เล็กอุบล อ่ะ เล็กอุบล เช็ครถเติมน้ำ ทำเครื่องใหม่แล้วบ่นี่
ใหม่แล้ว ใหม่กิ๊กเลย
ทำใหม่กิ๊บเลยใช่ไหม น้ำไม่แห้ง
ไม่แห้ง ไม่แห้ง
แล้วทำไม
ความดันปกติ
แล้วทำไมมันนั่นน่ะ
เนี่ยมัน
มันแบบไหน
แจ้งไปแล้ว หลายรอบเลย
ใช่ไหม
ไม่มาสักที นี่
อะไรอะ
มาดู ปั๊มผม
ปั๊ม
ใช่ นะ
เออ
มันมีแหวนตัวหนึ่งรองอยู่ข้างใน
อ๋อ ซีล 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 ใช่ ซีล
เวลานี่เบาเครื่องปกติ แล้วก็เบา มันก็เร่งเอง
เร่งเองอัตโนมัติ นั่นแหละ
ปกติมันต้อง
โอ้
แจ้งหลายรอบแล้ว
เออ เปลี่ยน เปลี่ยน
เปลี่ยนไหม เขาต้องยกถอดออกเลย
ไม่ เปลี่ยนรถใหม่อ่ะ <coughs> เล็กอุบลครับ เล็กอุบล อยู่อุบลครับ ทำงานนี้หลายปีแล้ว เช็ครถ
ปีเลย ตังค์ไม่เหลือเลย
ใช่
ไม่รู้ตังค์ไปไหน
ผมนี่แอร์อะ ไอสายพานแอร์มันหมดสภาพแล้ว เออ แอร์ไม่เย็นแล้ว
เปลี่ยนเหมือนกัน
ยังไม่เปลี่ยนเลย ไอ้วิ่งวิ่งไปนี่ ต้องเอาจาระบีทาดิ <laughs> เอาจาระบีทาให้มันไป
เนี่ยนะ
นั่นเลย
ของผมก็เริ่มดังแล้วเนี่ย
เออ
มันสุดยัง
ผมเอาจาระบีทา ผมเลื่อนจนสุดแล้ว ต้องไปเปลี่ยนสายพานใหม่ เอาจาระบีทาแบบ เอาจาระบีทาให้มันพอแต่เย็นๆ มันเทาๆ กัน เสร็จงานนี้นู่นแหละ เช็คเรียบร้อย
เรียบร้อย พร้อม
เรียบร้อย เอาหัวลง พร้อม
รถพร้อม คนพร้อม นอนอย่างเดียว
<laughs> รถพร้อม คนพร้อมใช่ไหม
อยากได้อยู่ครับ รถใหม่แต่ว่าเก็บตังค์ก่อน
ใช่ไหม
หาตังค์ก่อน
ได้ ทุกวันนี้ให้แต่มีงานส่งงวดอะ แค่นั้นแหละ
กลัวงานก็ไม่มี
มี
ส่งงวดก็จะไม่มีนี่
<laughs> งวดถ้าส่งแบบยาวก็จะถูกหน่อย ถ้าส่งแบบ
สั้น
สั้น แพง
ก็ถูก
นั่นแหละ
นี่ นี่นะ
ไหน
มาท่อเลย
ทุกวันนี้เขาไม่ทำท่อนั่นหรอก เขาทำแบบสั้นๆ
เนี่ย
นี่ครับ
แกบอกว่านี่
มีคนเขาถามบอกว่าทำไมเอากระป๋องอะไรมามัดกับเออนี่
เออ ห้อยไว้นี่
ใช่มาห้อยแบบนี้ก็มันต้องมีเหตุผลของมันแหละทำไมเขาถึงเอามาใส่อย่างนี้ เป็นที่เก็บตั๋วครับ ไม่ต้องเปิดกระจก ไม่ต้องเปิดประตู
เครื่องเท่าไหร่ครับ
นายหน้าเข้ามาเขาสิทธิ์นะครับ
ฮะ นี่เครื่อง
เครื่อง175ครับ
175
เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์
สบายสบาย
175แรง นี่กระป๋องตัวนี้ <coughs> เอาไว้เก็บตั๋ว นายหน้าเขาก็หยอดตั๋วหยอดตั๋วไป <laughs> ไอ้ยะ <laughs> มีเซลอีก นี่ครับ
เพราะว่านี่
อะ
ใส่ผิดข้างหรือเปล่ารองเท้านี่เอ้า
<laughs> ของใครอ่ะ
ไม่รู้
เออ
ดู แหม น่าเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวมาใส่ได้ของยายนะ
<laughs> ผมจะใส่ก็ได้แต่ใส่อย่างเงี้ยมัน ดูดีกว่า
อืม
ใส่หม้อใหญ่ๆไปมันยังไงหรอก เออมันอยู่ที่คนชอบ แต่พวกเงี้ยมัน
สบายเนาะ
ใช่
นี่ดีเลย
นั่นแหละ
ไม่เปลืองด้วย
เออ เออใส่หม้อหุงข้าวอาจารย์ชูใส่หม้อหุงข้าว
เออนั่นแหละ เอาหม้อกระทะมานะ
ไอ้ยะ เอ๊ะขนาดอยู่โน่นยังมีแทรกมาอีกเดี๋ยวนี้ เออ เสร็จยังนี่จะไปกินด้วย <laughs> ชันชูบอกว่าใครให้กิน <laughs>
เท่านี้ก็พอแล้ว175เนาะ
ใช่ เหมือนบางคนเนี่ยไปออกรถนี่ เอ๊ะเสเล็ก บางคนนี่ไปออกรถนี่โอ้ยที่นอน
อืม
ตกลงจะซื้อรถไปขับหรือจะไปซื้อที่นอน
เออ
เออต้องเอาหัวแคบอย่างนั้นอย่างนี้ ใช่ไหม มันไม่จำเป็นหรอก
เอาเปก็พอ เปเดียวผู
หัวตอนเดียวก็ได้ โอ้ยมันไม่มีที่นอนอ่ะก็
อืม
จะไปซื้อที่นอนจะไปออกทำไมรถ
เออ ได้การ
<laughs> เออ ว่าโอ้ยมันต้องหัวแคบมันมีที่นอนว่ะพูดไปนั่น ก็ไปซื้อที่นอนเลยซื้อเตียงเลย โอ้เดี๋ยวโอ้ ใส่อะไรอะใส่เยอะอร่อยเยอะป่ะ อ่ะกินข้าวครับ อาจารย์ชูทำกับข้าวให้กินแล้ว นี่ เมนูไข่เจียว เมนูไข่เจียว อาจารย์ชูบอกว่าดีกว่ากินฟางนิดหน่อย <laughs> ดีกว่ากินเกลือ เออ ไม่ว่าจะอยู่ไหนอะ อาจารย์ชูลุกมาต้องทำกับข้าวอะ ใช่ธรรมดาเนี่ย
ไม่ทำก็อด
ไม่ทำก็อดนะ
ไม่ทำก็ออกนอก
<laughs>
กินละ ก่อนไปกินแต่ปั๊ม
เออ ฮะ
ก่อนกินกับปั๊ม
กินกับปั๊ม
เปลือง
<laughs> เอาจริงๆ เนี่ยเปลืองนะ เปลืองอะ
รถ
เดี๋ยวคนเดียวไปสวนนะ
ไม่กินหรอก โอ้ กินข้าวยังนี่
ไอ้กาไป
โอ้ย เล็ก เล็กตื่นมา ตื่นมาเนี่ยผมเดินไปอะ ตั้งแต่ตี 5 น่ะ เห็นนั่งกินข้าวแล้ว
กินข้าวเช้า
นั่นแหละ
กินข้าวเช้า
ว่าโอ้
ทำไมไม่ลุกมากินตั้งแต่ตี 4 เลยอะ
นั่นแหละ
<laughs> ไหม้เลย
ฮะ
ทอดไข่
มืออันนี้ไปไหน
เออ ไข่ อันนี้แหละก็บอกว่าไม่ไหม้อะ ไม่ไหม้ ไม่ไหม้ ขอแบบไม่ไหม้ จัดให้เลย
ไม่กว่านี้บ่
เออ ขอแบบไม่ไหม้ ก็เลยจัดให้เลย แบบไม่ไหม้
ไม่โม่
<laughs>
นะพี่เล็ก
เอานี่
ข้าวยัง กินแล้ว
โอ้ เนี่ย
กินแล้ว ก็บอกว่ากินตั้งแต่ตี 5 ยังไง ลุกมาอาบน้ำอาบไร ผมเดินไปจะกินกาแฟว่า อ้าว กินข้าวแล้ว
กินไม่เรียกกันเลยเนาะ
เขาบอกให้นอน
นั่นแหละ
ธรรมดา
วันแล้วก็ตื่นเช้า
กินข้าวนี่ต้องเรียกแล้ว
นั่นแหละ
สดใส
ไม่เรียกไม่จากันเลย
ธรรมดาแล้ว เราก็ตื่นเช้าซะด้วยดิ
ผมตื่นแต่ 6 โมง
<laughs> ใช่ไหม ให้พูดให้เป็นความจริงหน่อยสิ
6 โมงแล้วตื่น
โอ้
ยังไม่มีใครตื่นเลย
อ่ะ เดี๋ยวกินข้าวกันครับผม
ก็เลยนอนต่อ
กินข้าวเมนูไข่เจียวครับ แต่คลิปนี้บายบายครับผม อยู่กับอาจารย์ชู
บ๊ายบาย
บายบายอะไร เช้าแล้ว
อยู่กับอาจารย์ชูครับ สนุกสนาน
หบบาย หบบาย
หบเลย
เออ